อร่อยอยู่นะ อืม กรอบดีเนาะ
กินกับข้าวนี่ได้ก่อน
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่
กินกับหมูกรอบเหมือนกับกากหมูเนี่ย
อืม อร่อย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นายต้อมเข้าครัวนะครับวันนี้ต้อมเข้าครัวจะพาเพื่อนมาทำผัดกะเพราคาราด้านะครับคาราด้าคือขนมนะครับผมคือขนมนี้นะ ขนมคาราด้ารสปลาหมึกนะครับเพื่อน เห็นหลายๆคลิปเขาทำกันเป็น กระแสที่มาแรงในตอนนี้นะครับต้อมก็จะนำมาทำให้เพื่อนรับชมกัน รสชาติหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนและวิธีในการทำไปเลยครับ
เป็นไง อะไรเหรอ
อร่อย อร่อยดีอ่ะ
มันเหมือนยังไง
มันก็เป็นกะเพรานะแล้วกรอบๆอืมอืม
เออ เออมันเหมือนกินกับหมูกรอบเหมือนกับกากหมูเนี่ย
อืม อืมอืมอืม อร่อย
เออ
ทานค่ะ
ผ่านผ่านต้องลองไปทำดู ชิมดูครับผม
ได้ด้วยนะ
ยัง
อืม
มันเหมือนไงรสชาติ
เหมือนอย่างว่าเหมือน
เหมือนหนังกรอบเหมือนหมูเนาะ
เหมือนหมูกรอบกากหมูนี่ก็
เหมือนแคบหมูอ่ะ
อืม
เผ็ดก็มีความเผ็ดเนาะกินกะเพรานี่ได้อยู่
เผ็ด อร่อยอยู่นะ
อืม
กรอบดีเนาะ
อืม
อืม
กินกับข้าวนี่ได้ก่อน
ก็ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่
ว้าว
ต้องรีบบล็อก ทำดีเหรอ
ฮะ
กินเล่นกับล้ำมันเหมือนขนมรสกะเพรา
อ่า
กินกับข้าวก็ได้อยู่ เพราะว่ามันเผ็ดนะ ไม่ลืมอ่ะนึกว่า
อืม
แค่ให้ชิมอ่ะ
รีวิว
ทำเยอะเนาะ
อืมล้ำเป็นกินเนี่ย